นี่นะ
อยู่ด้านนี้นะครับ ไปไปบ้านป้าแตนก็ไปนะครับ
นี่นะคะก็ป้าแตนกับลุงก็ขึ้นรถแล้วนะคะ เนาะ อาลุงก็ขับ
ลุงขับแล้วใช่ครับลุงขับแล้วนะครับ
นี่นะคะ
รถกระจกลงหน่อยแสดงว่ารถกระจกไม่เป็นเนาะ ไปไปด้วยป้าแตนก็ไปนะครับ
นี่นะคะก็
สุดครับผมสุดยอดครับที่สุดครับผม
คุณแม่ไม่ขึ้นไปด้วยนะคะ อ๋อ
รถเรียบร้อยแล้วนะครับ รถสวยรถสวยใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันไม่ต้อง รถเยอะ
นะคะก็ลุงนะคะก็เตรียมออกไปแล้วนะคะ
ครับผม นะครับ โต้เนาะป้าแตนฝั่งนี้ป้าแตนนะครับ
เท่มากนะเอฟ
ได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปแล้วครับลุง
ไม่ทำก็อย่าน้อยใจ
เนี่ยครับผมให้ลุงด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
กำลังสำรวจ
คุณครูฮาดาด้วยครับผมธรรมดาคลิปนี้ด้วยครับผมคลิปนี้ด้วยครับผมครูฮาดา
เท่เลยนะครับ
นี่ครับป้าแตนนี้นะครับ
นะคะลุงก็
ครับเป็นบ่ครับเป็นบ่ออโต้นะ
นี่นะคะก็ลุงก็นั่งอยู่
ติดทุกถังนะฮะเบียดกัน
กัปตันด้วยนะคะก็นั่งอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มายืนดูฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทะเบียนรถนะคะ นี่ทะเบียนรถนะคะ นี่ทะเบียนรถนะคะเนาะ เอฟ ซี เห็นแล้วนะคะ เปรี้ยว นี่นะ
ออกหน่อยครับออกหน่อย ออกหน่อยครับ
เดี๋ยวลุงจะหาไปหาทางลุงจิมมี่นะครับ
นี่นะคะทะเบียนรถนะคะ เอฟ ซี เห็นแล้วนะคะเนาะ
อีกสักสองนาทีลุงขึ้นไปเด้อมันยังไม่ได้แปดนาทีเลย ยัง ยังไม่ครบแปดนาทีอย่าเพิ่งไปเด้อ
ขับรถยุโรปนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
วอร์มเหมือนเครื่องบินนี่เนาะ
คุณวันลบนะคะสวัสดีจ้าลำยิ้มนะคะ
กว่าจะไปได้ ต้องวอร์มเครื่องกันบอกเออวอร์มเหมือนเครื่องบินจะจะเช็คอะไรนะ take take
เอามันไปเลยไม่ได้เหรอ
take over เหรอ take off ลงไม่ใช่บ่
ก็มีลุ้นนะคะมีลุ้นมีลุ้นนะคะ
take มันมี take off กับ take อะไร
อันนี้เฉพาะคนมือใหม่หรือว่าทุกครั้งเนี่ย
ฮะ take off กับ take อะไร
มีใครมีความรู้ไหมว่า
นี่นะคะก็ทะเบียนรถนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ลุงพลป้าแตนขึ้นไปแล้วนะคะ
เวลา
มันต้องสตาร์ทเครื่อง กี่กี่นาทีมันถึงจะไปได้
อ่านะคะก็เอฟซี ท่านใดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
จะยกล้อลุงพลบอกว่ารถข้างหน้าจะยกล้อ
ให้คุยไปน้ำเนี่ย
มีจะยกล้อแล้วนะครับ
โอ้ยบ่ได้ไปง่ายดอก คุยขี้นี่ได้บ่ ขี้นี่ได้บ่ บ่
นี่นะคะ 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 ก็ไปแล้วนะคะ นี่นี่นะคะ ก็ออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ เสียงคือยังดีอยู่มากเลยนะคะ เสียงยังดีอยู่มากเลยนะคะเนาะ เสียงไม่ดังนะคะเนาะ นี่นะคะ
อ๋อน้ำมนต์จะไปด้วยแล้วนั่น
นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะเนาะ อ่า เนาะ นะเดี๋ยวลุงก็เลี้ยวกลับมานะคะ ลุงก็ขับไปดูก่อนนะคะ เนาะก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณร้อยเก้าสิบเก้าไลค์แล้วนะคะร้อยเก้าสิบเก้าไลค์นะคะ ก็ดันให้ได้สองร้อยไลค์นะคะเนาะดันให้ได้สองร้อยไลค์ก่อนเนาะนะคะ แอดอยากรู้นะคะว่าแอดจะได้กี่ไลค์นะคะเนาะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ ฝนตกนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอุ้ยสองร้อยไลค์แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะสิบท่านนะคะ นี่นะคะ เราก็ดูนี่นะคะ เดี๋ยวลุงก็มาแล้วนะคะ เราตั้งกล้องรอเลยนะคะ เนาะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะ ได้สองร้อยไลค์แล้วนี่นะคะ แอดคิดว่าจะ